และนี่เป็นอีกหนึ่งร้านซาลาเปาที่เอยชอบมากค่ะทุกคน เขาเป็นซาลาเปาโฮมเมดที่มีมากกว่า สิบเก้า รสชาติ จุดเด่นของร้านนี้คือแป้งสูตรลับที่คิดค้นมานานกว่า สอง ปี แป้งเขาเนี่ยเหนียวนุ่มอร่อยมาก ทีเด็ดเนี่ยเมนูซาลาเปาทอดวากิวทัฟเฟิลชีสอร่อยหอมมากเหมือนได้กินซาลาเปาในคราบของเบอร์เกอร์เลย และอีกหนึ่งเมนูที่ไม่ควรพลาดซาลาเปาครีมทัฟเฟิลแป้ง charcoal แป้งเหนียวนุ่ม ส่วนไส้ทัฟเฟิลของเขาเนี่ยหอมละมุนมากวันนี้เอยอยู่กันที่ร้านท่านพ่อซาลาเปาเอยมาที่สาขาลาวิลล่าอารีค่ะ ร้านเนี่ยจะอยู่ด้านนอกอาคารอยู่ด้านหน้าสุดเลยค่ะทุกคน ด้วยความที่ร้านนี้เนี่ยเป็นซาลาเปาแบบโฮมเมดทำด้วยมือทุกชิ้น เขาให้ไส้เยอะไส้แน่นแถมแป้งนุ่มหนึบแต่ถ้าจัดสี่อันดับในดวงใจเนี่ยเอยขอยกให้ซาลาเปาทอดวากิวทัฟเฟิลชีสเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเขาจะเป็นซาลาเปาทอดที่เหมือนกินเบอร์เกอร์เลยค่ะไส้จะเป็นเนื้อวากิวที่ผัดรวมมากับทัฟเฟิลแบบหอมเข้มข้น มาพร้อมเชดดาร์ชีสเยิ้มๆเมนูนี้เนี่ยอร่อยแบบยกให้เป็นหนึ่งในดวงใจเลยค่ะ ส่วนอันดับสองเนี่ยขอยกให้ซาลาเปาครีมทัฟเฟิลแป้ง charcoal เป็นเมนูขายดีเลยนะคะทุกคนซาลาเปาแป้งดำจากผง charcoal ด้านในเนี่ยจะเป็นไส้ครีมเห็ดทัฟเฟิลแบบเยิ้มๆส่วนอันดับสามนะคะ ขอยกให้ซาลาเปาไข่เค็มลาวาแป้งท่านพ่อไส้ไหลเยิ้มนัวๆหอมๆและอันดับสุดท้ายที่ห้ามพลาดซาลาเปาเห็ดสามอย่างแป้งรูปเห็ดเป็นซาลาเปาที่หน้าตาเหมือนเห็ดหอมเลยค่ะทุกคนลายสีดำๆที่เห็นเนี่ยจะมาจากการนำแป้งมาคลุกกับผงโกโก้ส่วนไส้เนี่ยเขาทำจากเห็ดสามอย่างจะมีทั้งเห็ดหอมเห็ดหูหนูและเห็ดออรินจิเมนูนี้ก็อร่อยค่ะทุกคนส่วนเมนูอื่นๆของเขาเนี่ยก็อร่อยไม่แพ้กันเลย อย่างซาลาเปาหมูสับลูกใหญ่ไส้แน่นหมูสับมาแบบเน้นๆเขาจะมีทั้งหมูสับแล้วก็ไข่เลยค่ะซาลาเปาผักเห็ดหอมลูกสีเขียวเนี่ยจะทำจากแป้งผักโขม ด้านในจะอัดแน่นไปด้วยไส้ผักและเห็ดหอม เมนูนี้เนี่ยคุณแม่เอยชอบมากซาลาเปาครีมคัสตาร์ดแป้งฟักทอง แป้งซาลาเปานุ่มไส้คัสตาร์ดแบบเต็มลูกซาลาเปาทอดไส้งาดำไข่แป้งจะกรอบนอกนุ่มหนึบด้านในบนเนี่ยเขาจะ top มาด้วยงาดำแบบแน่นๆเลยค่ะ ส่วนไส้ด้านในก็จะเป็นงาดำแบบอัดแน่นล้นทะลัก นอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีเมนูอื่นๆอีกเพียบเลยค่ะทุกคน อย่างที่บอกนะคะว่าแป้งของเขาเนี่ยจะมาจากธรรมชาติทั้งหมด เขาจะมีทั้งแป้งผักโขม แป้งมันม่วง แป้งฟักทอง แป้งเห็ดหอม และแป้งที่มาจากบรอกโคลีด้วยค่ะ แต่เมนูเขาไม่ได้หมดแค่นี้นะคะทุกคนเขายังมีเครื่องดื่มด้วย จะมีทั้งชาไทย ชาพีชเลมอน ชาดำลิ้นจี่และเก๊กฮวย ใครอยากลองซาลาเปาอร่อยๆแบบนี้นะคะ ไปกันได้เลยที่ร้านท่านพ่อซาลาเปา จะมีทั้งสาขาลาวิลล่าอารี พาร์คสีลม เมกะบางนา ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแฟชั่นไอแลนด์ ส่วนครัวกลางเนี่ยจะอยู่ที่รามคำแหง ยี่สิบสี่ และสามารถสั่งซื้อผ่านทางช่องทาง Delivery ต่างๆ ได้ด้วยค่ะ